สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดทุกคู่เบิร์ดทุกคนมาพบกับเฮาคือเก่าพี่น้อง บ่าวอุ้ยบ้านศรีวิไล ตอนนี้อยู่บ้านกีบมาพี่น้องเมืองจำพรแกงซอนนาเขตพี่น้อง มาเบิ่งเพิ่น เอาปลาพี่น้องนี่เพิ่นกำลัง กางมองเลยพี่น้องกางเรียบร้อยเลย มองก็มอง สามมอง สองนี่แหละพี่น้องเพิ่นที่ตึกเอาไปเลย โอ้ทางนั้นสอน อืมไปสิเอาปลาสู่สู่เอา สิเอาปลาขึ้น สู่กินพี่น้องเอาปลา ขึ้นไปเฮ็ดสู่กินนั่นแหละพี่น้องว่าผิดก็ถือขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง นี่แหละ
ลุยตรงกลางบ่ได้ซื้อ
อืมผู้นี้ตึก
ลุยตรงกลางบ่ได้ แทงบ่ถึงมันลุยบ่ได้
หมหนาวบ่ <laughs> โอ้ทางหน้าสอนพี่น้อง โอ้ สอนกุ้งสอนปลาแหละ นี่ มันจะจับมา ที่สิตึกแฮอยู่เลยพี่น้องเพิ่นเอามองตัดไว้แหละผู้ผู้ทึกแล้วผู้เลยผู้ มันแฮอันน่ะมองน้อยเนาะ มองใหญ่ได้อยู่เนาะ
ล้มยังไม่เจอ
โอ้น่ะพี่น้อง
เพิ่มมันนี่ทำ
ข้อยก็บ่เคยมาจักเถื่อพี่น้องบ้านกีกมา มา ครั้งแรกเลยพี่น้อง <laughs> บ้านอันนี้บ้านกีกมาเลยเนาะ มาข้อยก็มามาครั้งแรกเลยนี่บ่เคยมาจักเถื่อ <laughs> ก่อนสิมา เว้า
แพ้เจ้าจับ
ขอเขาคือว่าแต่ง ขอแล้วก็แต่งเลยแหละพี่น้องพู้นแหละคนเที่ยงพู้นแหละ ก็สิมาเว้ากันนั่นแหละก็สิ แต่งมันก็สิไป เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยเมืองกรุงนั่นแหละพี่น้อง
แรกซ้ายกินแค่นี้ เออ
มันสิเฮ็ดดองแล้วมันก็สิไป
เลิกนี้ เอาคิดงาม
น้องเพิ่นก็ใหญ่อยู่พี่น้อง ก็พอได้ปล่อยพอได้ตึกกินเนาะ ในในครอบครัวอะไรเพิ่นก็ได้ ปีนี้ปล่อยจักทงป่า เออ โอ้หกทงพุ่นน่ะพี่น้อง อืมเอา
อ๋อแคบแคบลี แคบแคบลีจะเออแค่เรา แค่น้อยเดี๋ยวเราเกิน
บ้านเฮากับซำบ้านเฮาแหละพี่น้อง หนาว เดือนสิบสอง สิบสองลาว เห็นแต่ลงนวลเลยนั่งเสื้อเหลืองๆพี่น้อง นี่เด้อันนี้ก็เที่ยงเพิ่น นอนอยู่หน้าละวันเนาะ เพิ่นนอนนาได้พี่น้องบ่ได้เข้าบ้าน โอ้หมูเพิ่นก็หลาย หมูก็หลายโอ้
หมูสองแม่
หมูสองแม่พุ่นน่ะโอ้
แม่หนึ่งสิบเอ็ดแม่หนึ่งสิบโต
ฮัก โอ้ตัวนี้สิบเอ็ดโตพี่น้อง ลูกหมู นี่เที่ยงเพิ่น
อืม บัก เจ้า
มุงลังกะสี นอนหน้าประจำเพิ่นว่าบ่ได้เข้าบ้านมั้ง เพิ่นก็เว้าพื้นกัน ผู้ใหญ่เขาแหละ พี่หมูตัวนี้พี่น้องอืมพ่อบักใหญ่อยู่ นอนในพื้นเตียงพี่น้อง งัวเพิ่นก็ลาย
โอ้เลยกินพิษแต่เช้าโพด แบบ เอาใหญ่ในเฮือน
พูดน้องปลาตัว
บ่
น้องปลาเฮ้ยลุงอะไรแบบนี้
โอ้น้องปลาก็มีหลายหนองพี่น้อง
ติดปลากับลง บุกาเป็นนี่
อ๋อหมูอากาศได้เล่นเนาะนี่
ใหญ่นะเนาะ
ไง
อาทิตย์หนึ่ง
อืมก็ได้อาทิตย์หนึ่งเลย
มานั่นนะ
สิบโตตัวนี้
เออ
มาคอยร้อง
ว่าเลย
ว่า มันว่าเวียกกันนั่นแหละพี่น้องพวกผู้ใหญ่เขา
มือใด ให้เขาหามือนึงมือถือ เคยเคยชู
พังค่อยเข้าใจอันนี้ ข่อยจะอธิบายเจ้าพัง ถ้าจำเป็นคนนี้ผม บ่ทันฟ้องกับผม
นอนอยู่หน้ากับ
เขาจะว่าให้มันเว้าถูกต้องก่อนกัน
กัดดีคือกันในที่อย่างหนึ่งพี่น้องเข้าบ้านก็ได้ น้ำใน ก็ใช้สะดวกเนาะ
คนเขาสิว่าให้ดองหาโลดนั่นไปกันเขาเคยเฮ็ด แต่เราไปคุมหมู่ดองโคดองคุมกันน่ะแท้บ่เขาไปชังกันยังบ่ทันได้
ใช่ใช่
ยังก็บ่ทันมีเพราะว่านะแม่นบ่ว่า
เออแม่นแม่นเฮ้ยว่ากัน
มีต้นกล้วยก็มะพร้าว
เขาเลยว่าให้แก้วดองเขาซั่นทั้งนี้ว่าพ่อเมื่อใดเราบอกกัน เมื่อวันเมื่อใดมันจบ
เขาว่า
เออว่าแนวมันง่ายเขาว่า
ว่าเนี่ยมันง่ายจะคอยจะว่า ชุดแล้วแต่เจ้าพร้อม
นี่เด้พี่น้อง ปลายังเนี่ย ปลาปากบอกคือปลาพี่จ้ะปลา
ขมัน
เออปลาข้าวมันพี่น้อง ปลาเก็ดแลบ นี่เด้ มันตึกนี่พี่น้อง มันก็บอกไว้บันไดหนาวเนาะ <laughs> ก็จะได้ก็ พวกผู้ใหญ่เพิ่นมาเนาะ สอนก็สอน อืม เอาล่ะพี่น้องสิจบคลิปไว้เท่านี้พบกันคลิปหน้ามากะกดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องกดติดตามไปแล้วพี่น้อง